สวดตรงไหนกันอ่ะ
โอ้ยเวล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 ล่าเวลล่าเวลล่าคิวอยู่
ผมไปสวดด้วย
นะ
อะไรนักหนากูมึงจะอะไรนักหนากูฮะมึงอะไรนักหนากู ฮะกูแค้นแล้วนะ
มีคนเดือดมีคนเดือด
กูโดนมาหลายรอบมึงทำไมมึงทำไม
สายสิญจน์ทำยังไงเนี่ยทำไม่ได้สายสิญจน์เนี่ย
มึงทำไม ฮะ มึงทำไม
ได้ดู เป็น
มึงทำไมมึงทำไมกับกูมึงจะอะไรนักหนากูฮะ
เออ
ฮะกูโมโหแล้วนะ
มีคน
ซ้ายซ้าย
มีคนแขน
คนเดือด
ขวา
มาโห มีคนมาโหผี
กูโมโหแล้วนะมึงเกินไปแล้วนะ มึงตามกูให้ทันมึงแน่จริงตามกูให้ทันไง
ยังไม่สวด
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
อุ้ยตกใจ
โอ้เจอเล่นโคตรยากเลย
ไหนอะ
ใจ เปิดกล่องเปิดกล่อง
หาของก่อนหาของก่อน
กล่องเปิดกล่องเลย
ตกใจ
ตาย
ไม่ได้มีถือครับไม่ได้มีถือแต่ต้องรอ
คิวตายแล้ว
ห้องซ้าย
มันไล่สุดๆอ่ะโอ้โห
อุ้ย
มา
บูทมา
โอ้นโมนโมไม่เป็นขันแทงลุกขึ้นมาเร็วมาช่วยกันทำมาหากินหน่อย
มา เฮ้ย
ลุกชีวี
เคล
ได้ด้วยเหรอ
เคลจุกจุก
สเต็ปไหนวะน่ะ
ไม่
ตายอยู่ดี
ไม่
ตายอยู่ดี
ตายเหรอ
ไส้ไหลเลยอ่ะ
แสดงว่าแบบเกมมัน unbalance มาก
แต่ฉันงงอย่างหนึ่งคือแบบว่ากล่องเนี่ยต่อหน้าแล้วหายตลอดเลย <laughs> หายแล้ว
เออกล่อง เหมือนกันใช่ไหมกล่องเดียวกันใช่ไหมเจ๊
เหมือนมันสุ่มอ่ะเธอแล้วมันสุ่มใหม่ตอนเราโหลดเสร็จพอดีอ่ะ
ใช่ใช่ เจ็บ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 
ผมเห็น พี่ติมกำลังเปิด
อ้าว อันนั้นนิพา
เปิดกล่องอยู่เปิดกล่องอยู่
อ่าซ้ายซ้าย
เปิดกล่องหาของไว้ก่อน
แต่ตอนเปิดกล่องหรือตอนสวดมนต์น่าจะดูหลังได้เนาะจะได้เห็นโอ้ยเจอทูบ
ผมได้เข็มฉีดยามาตอนเลือดเต็มสุดยอดมากดรอปไว้ตามทางเดินนะ
ผีไม่เจอผีไม่เจอผีไม่เจอ
หากล่องยากจังวะ
ไม่เจอ
โอ้เจอกล่องแล้ว
จริงๆถ้าได้ใครจะถือสายสิญจน์ก็พันๆไปก่อนเลยก็ได้นะเผื่อแบบเพื่อนจูเข้าไป
ไอ้ผมเจอ
สายสิญจน์มันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
กระทูบเหรอ
โอเคโอเค
มาดิ ผมมีตะปูผมมีตะปูใคร
มุ
โอเคโอเค
จะนิพา
นเออมาดิ
เฮ้ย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 อยู่ใกล้ๆเหรอ
นิพาปะ
เอามาใช่ใช่
เอาว่า
ห้องพิธีน่าจะอยู่ไม่แถวนี้หรอก
มาตามไป
หายนะหายหลุดแล้วเขาอยู่ชั้นบนน่าจะลงชั้นล่าง
ถ้าบอกว่าคิวสายสิญจน์มันพันได้เฉพาะประตูที่พังเหรอ
ฮะ
ไม่ประตูที่เปิดก็ได้เหมือนกัน
เปิดก็ได้เปิดก็ได้ได้ทุกประตูนะเธอเล็งดีๆเธอเล็งดีๆได้ตะปูได้ตะปู
หรอเมื่อกี้พันไม่ได้วะ
ผมก็มีตะปูเหมือนกัน
เนี่ยมากับบ้านเอาเนี่ยจะไป
แต่แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดนี่ ตรงนี้มีตลอดนะตรงนี้น่ะมีตลอดเลย
ใส่แล้วใส่แล้ว
มาร์คให้หน่อยสิ
เฮ้ยผีอยู่ผมอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
ผม
มาแล้วทิ้งตะปูให้
อยู่ ผมพยายามวนๆอยู่ยังวนๆอยู่
เนี่ยมีตะปูมีตะปูอยู่
ตะปูอยู่ข้างหลังนะทิ้งไว้ให้
ไม่ป้ามีตะ
อยู่ผม
ปูอยู่
เอา
โอเค
โอเค
พักมาสวดกัน
นะโมนะโมนันโก้จริงๆนะโมนันโก้จริงๆเราจะถือว่าสวดเร็วนะ
ผี วนอยู่
ขวาซ้ายซ้ซ้าย
ไอ้เบลไปนะเบลไปนะเบลไปตรงพิธี
ต้องกดให้โดน
ได้ตะปูอีกแล้วตรงเนี้ย
ไปตรงพิธีไปตรงพิธี
ขวาขวาซ้ายไปทางวิธีเหรอถอยก่อนไหม
อืม
ถอยก็ไม่น่าทัน
ไม่เบลหลงเบลขึ้นชั้นสอง เบลขึ้นชั้นสองเบลอยู่ชั้นหนึ่งข้างบนเลย
โอเคสวดสวดต่อสวดต่อสวดต่อ
เบลยังไม่คิด
นะโมนั้นโก้จริงๆโอเคโอเค
เดี๋ยวไปหาทูบให้นะเธอ
สวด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 
ซ้ายขวาขวา
เฮ้ยตรงนี้มีแท่นทำพิธีอีกหนึ่ง
มีแต่ตะปูอ่ะ นี่ไง
อ้วนนั่นไงมาแน่นอน
ผมเริ่มรู้หลักนิดหนึ่งนะ
โอเคเจออีกแล้วโอเค
เดี๋ยวหาของก่อนไม่มีของสู้มันเลยตาต้น
มาเปิด
สวดอยู่สวดอยู่สวดอยู่นะ
left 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 โอเค
เดี๋ยวหาของสู้มันก่อนไม่มีของสู้มันเลยตอนมันมา
เอาทูบไปอ่ะนะพี่คิว
เอ้ามีทูบแล้วเหรอ
อึ
ไม่ที่หา
ขาด
ก็นั่นแหละกำลังหาอยู่
นี่อยู่นะ
ขาดทูบ
หาทูบ
เหรอ
เหมือนผมจะได้ทูบ
เฮ้ยได้ทูบแล้วได้ทูบแล้ว
ตาวอ
ได้ตะปูเต็มเลย
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวแท่นทำพิธีที่
ใช่ครูโคตรเยอะ
mark นะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
นะโมนะโมขวาขวาขวา
เตรียมฟันมันเลยนะถ้ามันมาฟันมันเลยนะ
โอเคโอเค ซ้ายขวาซ้าย
อืม
มา
เป็นงานเป็นงานรอบนี้
ขวา
เสร็จแล้ว
เป็นงาน
ขวา
เสร็จแล้ว
ย่อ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 
ซ้าย จะแล้ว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 
สวดสามที่ถึงจะรอดนะสวดสาม
เบ
ขวาซ้ายเออ
ลงงไม่ไปนะ
เดี๋ยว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 
เกือบ
เอาไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาสวด
มาช่วย
หมูป่าเหรอหมูป่ามาปั่นเครื่อง
ซ้ายขวาขวา
ปัตเย
คิวรู้สึกว่าสวดคนเดียวชัวร์กว่าว่ะเพราะว่าบางทีมันกด R มามันเจอ ใช่ไหม
โอเค
ถ้าแยกสวยก็ดี
โอเคเสร็จแล้ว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 ทุกคนเสร็จแล้ว
โอเคทางนี้เพิ่ง 20%
มีเวลจริงไหมเนี่ยไม่เห็นเวลเลยรอบนี้
เออ
เบล
ไม่เห็นเวลเลยรอบนี้ไม่เห็นเวลเลยรอบนี้
ปูตะปูอยู่แล้ว
นี่ไงใครถามถึง
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
มาแล้วอยู่ผม
มึงจะไปไหนอีเบล
อยู่ผม
ฉันเห็นไปแทงนะคะ
กูเริ่มแล้วนะกูเริ่มไล่แล้วนะ อย่าให้ฉันล่า
เบลหาย
สวดอยู่สวดอยู่
ไล่แล้วก็หายไล่แล้วก็หายเหมือนหลง
ฉันเอาเดี๋ยวเอาสายสิญจน์ไปไอ้นี่ก่อนไปแปะตรงนั้นให้
สวดตรงไหนกันน่ะ
โอ้ยเวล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 ล่าเวลล่าเวลล่าคิวอยู่
เราไปสวดด้วย
อย่างเงี้ย
มึงอะไรนักหนากู
เบลล่า
มึงจะอะไรนักหนากูฮะมึงอะไรนักหนากู ฮะกูแค้นแล้วนะ
มีคนเดือดมีคนเดือด
กูโดนมาหลายรอบมึงทำไมมึงทำไม
สายสิญจน์ทำยังไงเนี่ยทำไม่ได้สายสิญจน์เนี่ย
มึงทำไม ฮะ มึงทำไม
ได้ทูบผมได้ทูบ
เฮ้ยแอร์มา mark ตรงบันไดได้นะวางตะปูไว้หน้าละ
ได้กำลังไป
วางตะปูไว้ละเฮ้ยเราก็ได้เหมือนกัน
อ๋อกดอ๋อกดผิดอ๋อกดปุ่มนี้อ๋อ
ทุกคนมีทูบเอ้ยทำอีกแค่พิธีเดียวสองพิธีนั่นแหละ
เออ
โอ้ยคิวอยู่แถวนี้เหรอคิวอยู่ที่ฉันกำลังมองสายสิญจน์เลยเมื่อกี้วางไม่ทัน
ใช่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  กูขัง
ไปไปไปเธอไปเธอไปเธอไป
เก็บ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อมันล่องหนแล้วคิวมันล่องหน
อย่าตามตูดฉันมาสิเดี๋ยวมันรู้
ฉันบอกให้อยู่มันตามเธออยู่
ใครมีทูบอ่ะ อ๋อทูบปักไปแล้วเนาะอันหนึ่งเนาะ
เนี่ยผม ใช่
ไปไปไปเออเออวิ่งเธอวิ่งเธอวิ่งเออวิ่งวิ่ง
อ่ะมัน ตีเพื่อนกูเหรอ
แอร์มา
มาสวด
ฮะ
สวดกัน
เออไม่รู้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 
มีดาบเนาะมีดาบเนาะ
เออ
ไปเลยแจ๊ดไปเลยไปเลย
มีข้างๆถืออยู่เดี๋ยวฟาดให้
อุ้ยเลือดสวย
มันมาต้องฟันมัน
กูจะออกล่ามึงนะอีเบลมึงเกินไปแล้วนะมึงโอพีเกินไปแล้วนะ
ได้แล้ว มันมีโล่อะบางที
โอ้ยมันมาแน่เลยเสียงเสียงเสียง
มันกดอะไรอ่ะโล่มันอะ
ล่องหนล่องหน
เป็น skill มันนะโล่มัน เป็นวง
มึงทำไมมึงทำไมกับกูมึงจะอะไรนักหนากูวะ
เออ
ฮะกูโมโหแล้วนะ
มีคน
ซ้ายซ้าย
มีคนแขนมีคน
คนเดือดเบล
ขวา
มาโห มีคนมาโหผี
กูโมโหแล้วนะมึงเกินไปแล้วนะ มึงตามกูให้ทันมึงแน่จริงมึงตามกูให้ทันไง
ไม่ใช่อันหนึ่งสวดอยู่ปะล่ะ สวดอยู่หรือเปล่าอีกอันหนึ่งอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโทษทีไม่ได้ตั้งใจจะลากลงมา
ให้กำลังพันสายสิญจน์อยู่
มา
เอ๊ะฟันมัน
ไปแล้ว
อู้ได้แล้ว
ได้แล้ว
อยู่ไหนกันทุกคนอยู่ไหนกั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 น
ไปแล้ว
อยู่ตรงนี้อยู่ตรง
อยู่ไหนกัน
ไปอยู่ข้างในโอ้ยโดนจ้วง
นี้อยู่ตรงนี้
โอเค
ฮะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงจ้วงเพื่อนกูเหรออีเบลมึงกล้าดียังไงฮะมึง
อ๋อตบมันตบด้วง
จ้วงเพื่อนกูเหรอฮะ
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวมันอยู่ไหนไป
มึงจ้วงเหรอมึงจ้วงเหรอ
อะไรนักหนา
ลุมมันโอ้ยลุมมันเออลุมมัน
เอาหมดแล้วหมดแล้ว แซ่หมดแซ่หมด
เออนี่แน่โดนไปดิเรียบร้อย
ในการขอตำแหน่งล่าสุดด้วย
หาอาวุธแป๊บหาอาวุธแป๊บ
นี่ตำแหน่งล่าสุดรวมตัว
อาวุธอยู่ไหนหมดวะ
โอ้มันอยู่ฉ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 ันมัน
สวดต่อ
หาแป๊บหาแป๊บกูไม่ไหวละ
วาร์ปมา
สวดต่อแอร์สวดต่อ
มันอยู่ข้างมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตัวไปมันมามันมามันมา
เราฆ่า
คือวันนี้มึงต้องตาย
ไอ้ผีมาผีมา
อ้าวจะกลัวอะไรมากลัวพยันมาเหรอกลัวมาทำไมพยัน
เอ้าไม่มีของให้หาเลยอ่ะ
แปะพยันแปะพยันแล้วไปไป
เฮ้ยติดยันมันติดยันมันติดยัน
ไปไปไป
โอ้ยไม่มี
หาของ
ติดยัน5 วิติดยัน5วิ
item แล้วอะซนไม่ได้แล้วทุกคน
น้ำบ่นอีกแล้วอ่ะ
ก็คือมีความแค้น
เออเออ
โหนี่ไงของ
แกต้องตรวจอีก2วิธี
เออ แอบซี่ฮาเออ
ตรงนี้ลง
มาดิมาดิ
ได้ยันเฮ้ยสายสิญจน์มา
อุ้ยตกใจ
มาดิ
ตกใจฉันก็ตกใจเธอเหมือนกันเจ๊
กูไม่ตกใจนี่แน่
อ่ะ
ตรวจต่อตรวจต่อ
นี่แน่เออลิฟต์อยู่ไหนอะ
วางสิวาง
ต่อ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 
ใช่ลิฟต์ปะ
ไม่พลาดแต่ติดเยอะ
แป๊บนึงสายสิญจน์อยู่
ตรวจอยู่ตรวจอยู่
ต่อแต่ติดเยอะเยอะ
สวดไปสวดไปไล่ผมไล่ผม
ตรวจอยู่ตรวจอยู่
โอเคโอเค
อ่ะสายสิญจน์
ตรวจอยู่ข้างล่าง
หลุดแล้วนะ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 
สายสิญจน์ โอเค
ต้องรอพลังเลย
อยากหาของมูลี่ผีน่ะ
มึงจะบูลลี่ผี
เนี่ยดาบดาบตรงนี้มีดาบตรงนี้มีดาบ
ไหนเธอมาแค่หน่อยสิ
เนี่ยมาแล้วมีดาบ
มาฉันมาแล้ว
โยผมโยผม
โอเคพุทโธพุทโธสนังพุทโธพุทโธนิมิสยามิมิมิซ้ายซ้ายซ้าย
เอาวะล่ะเบล
มาเดี๋ยวไปช่วยสวด
เบลมา
จุกอยู่เนาะ
เอาวะล่ะ
มา
ใครสวดอยู่ไหนบ้าง
เบลตามอยู่เบลตามอยู่
สวดอยู่
แต่เสร็จแล้วไปหาอีกขั้นเลย
left left left
ไปเลยตามผมอยู่
โอ้
โอ้ย
ตามผมอยู่
ขอโทษ
เอาวะล่ะเฮ้ยผมพาขึ้นลิฟต์ระวังเขาขึ้นบันไดระวังบันไดระวังบันได
ซ้ายขวาซ้าย
โอเค
บันไดระวัง
เสียงมาเสียงมาใกล้ๆ
มาปะ
โอ้
อ่ะ
เกี่ยวบันไดมาแล้ว
มึงตีกูเหรอฮะ
คิวมาคิวมาคิวลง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 มา
ชั่ว ลงมาแล้ว
นี่แหละติดยันติดยัน
มีแต่คนเดือดผี
สวดต่อสวดต่อสวดต่อ
ติดยัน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 แล้วมันติดยันโอ
ตัวอัน
ติดยันโอเค
เคติดยัน
ตัวอันหน้า
โอ้โห
เร็วจังวะ
มันยังอยู่ฉันไม่มีอะไรไปฟาดมันแล้วนะเธอ
ตัวอันหน้าเบล
สวดให้โดน3 ทีด้วยนะถึงจะได้สักแต้มนะฮะ
ฉันกำลัง
เออ
เฮ้ยเสร็จแล้วหนึ่งเสร็จอีกอันเดียวอีกอันเดียว
เบล มึงจะไปไหน
บันไดจะเสร็จยังบันไดเสร็จยัง
มึงจะ
เสร็จแล้ว
อันสุดท้ายสวดอยู่
ไปไหน
อันสุดท้ายสวดอยู่
เหลืออันล่างอันเดียวอันล่างอันเดียว
อันล่าง70แล้ว
เบลมันหายไปแล้วอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยเบ
อ้าว
ลยืนนิ่ง
เอาเบลนิ่งไปแล้วอ่ะ
เบลยืนนิ่ง
เบลเราขอโทษ เบล
เบ
หวัดดีเบล
ลงอน
เออเออเต่างอยเต่า
เบลตัวแดงโดนสายแล้ว
เบล
งอย
เฮ้ยเบลขยับเบลขยับเบลเดินแล้ว
รีบก่อนดีกว่า โอ้ยนางขยับนางขยับนางมาแล้วนางมีความแค้นก็คือมีความแค้น
เออ
เบลกลัวเบลตัวแดงเอาเบลชนกำแพง
แต่เบลตัวนี้ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่เลย
เบลไม่เข้มผมตามเบลอยู่เนี่ย
นี่ก็ตามอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย
แก๊งนี้ผีต้องกลัว
เบลงง
เออเออเชิดเชิดเชิด
ไปทำพิธี
ขวาขวาซ้าย
เสร็จแล้วเนี่ยหาประตูเร็ว
เอาเบลวับ เบลอยู่กับผม
มา
เคียม
เบลอยู่กับผม
ฉันเจอหมัด
โอเค
เจ้าดาวเหนือแป๊บนึง
ไหนมันอยู่ไหนแอร์มันอยู่ไหนมาร์ค
อยู่ผมอยู่ผมห้องกลางห้องกลางห้องกลาง
กำลังไป
อู้ทางออกเปิดแล้ว
จัดการเบลกัน
ไหนวะอยู่ไหนวะข้างล่างเหรอข้างล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่าง
สวดครบ 3
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
หายไปไหนวะ
อยู่กับผมนี่นะ
มาร์ค
ไหน
นี่นี่นี่
มูลี่เบล
โอเค
หาของกัน
อยู่ตรงลิฟต์
เบลเหรอเบลเหรอ
จะไปไหนกูแค้นมึงเหลือเกิน
หลอนอยู่ไหนเบล
ไหนมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ไหนวะไหนวะ
เนี่ยเบลอยู่นี่เบลนี่ mark แล้ว mark แล้ว
ต่อย
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
ต่อย
น้ำมนต์
ต่อยกูสู้เหรอ
น้ำมนต์ น้ำมนต์
ไอ้แย่เออ
เออน้ำมนต์เออ
มา
นี่เบล
เจ็บเจ็บเจ็บ
ขึงไว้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 รอมา
ก็คือ
เออมัน
รอมา
มีความแค้น
ไล่ผมช่วยด้วย
คิวรอมาคิวรอมาคิวรอมา
นี่มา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 นี่
ด้วยใครมีดาบ
มานี่มา
รอมา
เก็บ
นี่มานี่มานี่มานี่มีน้ำมนต์มีน้ำมนต์
รอมารอมารอมา รอมารอมารอมา
ฟันมันฟันมันฟันมัน
โอ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะ
เฮ้ยมันเบล
ไม่โดน
มันมี
ได้
เอาไม่โดนนะ
เกาะ มันมีเกาะมันมีเกาะ
โอ้โอ้
หาของต่อจ้ะ
โอ้โอ้
หาของกันหาของกัน
เฮ้ยได้สายสิญจน์อีกหนึ่ง
โอ้โอ้
ในน้ำมนต์มา
โอ้ตามกูมาปะตามกูมาปะ
มีดาบปะวะ
ตามกูหรือเปล่า
ทางออกอยู่แล้ว
ตอนอยากได้ดาบแม่งไม่ได้ดาบจะฆ่าเบลเนี่ย
เรา ต้องฆ่าเบลยังไงอ่ะ
ก็ฟันมันไปเรื่อยๆอ่ะฟันไปเรื่อยๆอ่ะ
ฆ่ามันหยุดไงฆ่าได้เลยเหรอ
อ๋อฟันไปเรื่อยๆไม่ออกมูลี่ผีเรื่อยๆ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผีไปไหนละ
ตามคิวตามคิว
ลาดน้ำมนต์อ่าวลานไม่โดน
อยู่นี่ กูตายแน่เลยเนี่ย
ตรงไหน
นี่นี่นี่ เดี๋ยวอยู่นี่ตรงบันได
โอ้ยมันไล่ตีคิวอยู่
ของกูไปไหนหมดเนี่ยโอ้
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
โดดลงไปโดดลงไป
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ลาดน้ำใส่เอ้ยมึนไปเลย
เอ้ ยเอาดิเลือดไหลเลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว
มักหน่อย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 เจอของมักหน่อย
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
ตู้ละคนเหรอ
เอาทำไมแจ๊ดออกไม่ได้แต่ผมออกไม่ได้วะ
ผม
อ้าว
ตู้ละคนตู้ละคนตู้ละ
ออกได้
ตูละคนตูละคน
คน ตู้ละคน
เวรละ
ไปก่อนนะ
แจ๊ด ขโมยตู้เราไม่
เอาเหลือคนเดียว
เราเป็นคนเปิดแจ๊ดออกเฉย
เหลือคนเดียวติมโดนทิ้ง
เตรียม
ติมโดนทิ้ง
มาไม่เป็นไร
วิ่งออก
ผีไล่เต็มแล้ว ตู้ละคน
ตู้ละคนตู้ละคน
เนี่ยอะไรวะ
ตู้หนึ่งตู้หนึ่งคน
ไอเราเป็นคนเปิดเขาออกเฉย
<laughs> นี่ไงออกได้นี่ออกได้
ตู้ละคนตู้ละคน
เออ
ออกหมดเห็นไหม
เมื่อกี้ป้าทำท่าเนี้ยฉันเดินทะลุเข้าไปเลยทีดอกป้าเขาเข้าไม่ได้
เออออกแล้ววะ
ไอ้ผีไม่มี
คือแบบของแกล้งผีมันหมดแล้วว่ะช่วงท้ายอ่ะเอ้ยแบบโอ้
มันจะตายได้ยังไงวะ
แล้วผีก็หาย
แล้วจัดการเบลยังไง
ตีแบบตีหลายทีแล้วอ่ะ
มันตายได้ยิ่งทำพิธีเยอะอ่ะมันทำให้ผีอ่อนแอ
เออเห็นเลือดเห็นเหมือนเลือดมันเยอะมันแกเลือดมันแบบท่วมเลย หรือท่วมหรือเปล่าวะไฟเลยเต็มเลย
<chuckles>
ไม่เหมือนนะแจ๊ดขโมยประตูไปนะ
เอาจริงๆนะ
ลุกไว้เลยตู้เนี่ย
ที่ชนะรอบเนี้ยผีเหมือนค้างไปนิดนึงอ่ะ
เบลงง
ใช่มันผีปิงหรือมัน
เบล FK แป๊บนึง
ที่
ผีกระตุกอ่ะใช่ใช่
สุดท้ายผีก็ MVP อยู่ดีป่าวะ
เออ
ผีแต้ 600
เออ
<chuckles>